สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง EduYoung Thailand กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคอนเทนต์ที่หลายคนเรียกร้องเข้ามากันนะคะว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงที่เราทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ยเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะค่ะโดยที่rate การทำงานของเบลนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั่วโมงวันธรรมดาที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะ หรือว่าแปลงเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อยยี่สิบห้าถึงหกร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามากันที่ ALDI ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างค่ะ ไปดูกันเลย ซื้อสเปรย์ม็อบได้แบบมีเงินทอนนะคะ เยอะเลย อันนี้แค่สิบแปดดอล ซื้อกระทะไปทำบาร์บีคิวนะคะ หรือว่าแบบเป็นหม้ออะไรก็ได้แบบผักได้สองอันไปเลยค่ะสองชุดจุกๆ ได้รองเท้ายางนะคะ ใส่ในบ้านใส่ในห้องน้ำใส่ทำสวนสองคู่ไปเลย ซื้อต้นกระบองเพชรได้สี่ต้นนะคะ สายผักสวนครัวนะคะ ก็มีแบบ eggplant tomato แต่ใครสาย drink นะคะ ก็มีเป็นแบบ Variety Pack โค้ก Sprite Fanta ต่างๆ ยี่สิบสี่ กระป๋องไปเลยค่ะ Pantene ขวด เก้าร้อย เมล ได้สองขวดปั๊ม ถ้าแบบขวดเล็กก็ซื้อได้สี่เซตเลยทุกคน สุดยอดมาก พิซซ่าแช่แข็งก็คือซื้อได้แบบสี่ถาดไปเลย มีหลายแบบให้เลือกด้วย Hawaiian มันซื้อแบบเฟรนช์ฟรายที่มันเป็นอ้วนๆได้แปดถุงพวกไอศครีมก็คือได้แบบสี่อันสามอันสิบต่อไปนะคะก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ Kmart สาขา Toowong ค่ะ ที่นี่เนี่ยก็สามารถนั่งบัสกันไปได้เลยค่ะ ที่ Toowong Village นะคะก็จะรวมหลากหลายซูเปอร์มาร์เก็ตในที่เดียวเลย ไม่ว่าจะเป็น Woolworths Kmart หรือว่า Coles นะคะ ก็สามารถเลือกช็อปได้เลยในที่เดียวค่ะ
คนที่มาช่วงแรกๆนะคะ ที่ไม่มีพวกปลอกหมอนผ้าห่มอะไรเงี้ย ที่นี่เลิศมาก แล้วก็ราคาย่อมเยา แนะนำอันนี้ สิบสี่ ดอลแต่ว่าได้สองใบ
พวกพรมเช็ดเท้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็แค่ สิบ ดอลเท่านั้นเอง ก็ซื้อได้ถึง สอง อันเลย
คนดูเริ่มต้นแค่ สองจุดห้า เท่านั้นค่ะ เยอะมาก
บอกเลยว่าที่นี่เหมาะกับสายเด็กหอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เป่าผมเนี่ยก็แค่ สิบเก้า ดอลเท่านั้น หรือว่าจะเป็นกาน้ำที่แบบไร้สายนะคะ ก็แค่ เจ็ดจุดห้า ดอล สิบเจ็ด ลิตรเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้พวกแบบที่ปิ้งขนมปังก็ราคาเดียวกันนะคะ เจ็ดจุดห้า หรือว่าหม้อหุงข้าวนะคะ ก็แค่ สิบสี่ ดอลเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าที่ Kmart เนี่ยเหมาะกับคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็สามารถไปเลือกช็อปกันได้เลยค่ะ ที่สุดท้ายพาทุกคนไปช็อปที่ Coles กันค่ะ ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังอีกเจ้าหนึ่งนะคะของออสเตรเลียค่ะใครสายทำอาหารหรือว่าหาแบบเนื้อแกะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ ในราคาถูกมากๆเลยค่ะ
เนื้อวัวต่างๆ
อย่างกระทะอลูมิเนียมนะคะ ก็แค่ สิบหก ดอลเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกเซ็ตมีด เซ็ตกรรไกรนะคะ ก็ยังอยู่ในงบของเราที่ทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงก็ซื้ออะไรได้เยอะเลยค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยไขข้อสงสัยสำหรับหลายคนนะคะ ว่าทำงาน หนึ่ง ชั่วโมงที่ออสเตรเลียเนี่ย เราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ บอกเลยว่าซื้อได้เยอะมากกว่าที่คิดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง EduYoung Thailand นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.